เป็นวันที่ภัยพิบัติทางธรรมชาติอันน่าสะพรึงกลัวกำลังจะเกิดขึ้น และเป้าหมายของภัยพิบัตินี้คือเมืองที่ผู้คนถือว่าตนเองเป็นดั่งพระเจ้า เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นบนเกาะที่ไหนสักแห่ง และอารยธรรมของมนุษย์ที่อยู่ในนั้นก็กำลังจะถูกทำลายล้าง ในวันนี้ไม่เพียงแต่สิ่งก่อสร้างที่ปรากฏอยู่ที่นี่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงเกาะทั้งหมด พร้อมกับอารยธรรมใดๆที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ ก็กลายเป็นเป้าหมายของการทำลายล้าง ที่แม้แต่ชื่อและร่องรอยของพวกเขาก็ถูกลบออกไป เมื่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีที่แล้ว อารยธรรมทั้งหมดนี้ถูกคลื่นยักษ์สึนามิทำลายล้างจนหมดสิ้น และมันเกิดขึ้นภายในคืนเดียวเท่านั้น เหตุการณ์เหล่านี้คือเรื่องราวของอารยธรรมของมนุษยชาติที่เล่าต่อกันมา ซึ่งปัจจุบันเรารู้จักกันในชื่อแอตแลนติส เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของแอตแลนติสนี้ ถูกเล่าโดยนักปรัชญาชาวกรีกโบราณเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว และนักปรัชญาผู้นี้ก็มีชื่อว่าเพลโต เพลโตเคยเขียนเกี่ยวกับแอตแลนติสไว้ว่า ผู้คนที่นี่เคยปฏิเสธตนเองต่อพระเจ้า พวกเขาเคยมีพลังพิเศษที่แข็งแกร่ง และบนเกาะที่คนเหล่านี้อาศัยอยู่ก็พบทองคำและของมีค่าในปริมาณมหาศาล เพลโตยังเขียนไว้ในหนังสือของเขาด้วยว่า ผู้คนในแอตแลนติสสัมสอนมาก และใช้พลังของพวกเขาในทางที่ผิด ความไม่พอใจอันใหญ่หลวงจึงบังเกิดต่อพระเจ้า ด้วยเหตุนี้การลงโทษด้วยภัยธรรมชาติจึงเกิดขึ้นกับชาวแอตแลนติส ซึ่งร่องรอยของพวกเขาทั้งหมดก็ถูกลบไปจากโลกนี้ เรื่องราวของแอตแลนติสถูกเขียนเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว และมันได้กลายเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน เคยมีเมืองแบบนี้มากมายในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ที่ตอนนี้จมอยู่ใต้ทะเลลึก และด้วยเหตุนี้ผู้คนจำนวนมากจึงมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม เกี่ยวกับการจมของแอตแลนติสในมหาสมุทรเช่นกัน แต่คำถามมีอยู่ว่า หากเป็นเช่นนั้น ถ้าเมืองใหญ่และอารยธรรมทั้งหมดหายไปในชั่วข้ามคืน แล้วมันหายไปอยู่ที่ไหน สถานที่ใดในโลกที่ชาวแอตแลนติสเคยอาศัยอยู่กันแน่ และมนุษย์เหล่านี้ซึ่งตั้งถิ่นฐานเมื่อ หกหมื่นห้าพัน ปีก่อน มีส่วนในการก่อสร้างมหาพีระมิดแห่งอียิปต์ด้วยหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี และนักวิจัยพยายามค้นหาคำตอบมาตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา แต่คราวนี้เมื่อพิจารณาถึงหลักฐานที่วิทยาศาสตร์ค้นพบในมหาสมุทร ก็คงไม่ผิดที่จะบอกว่า บางทีหลังจาก หนึ่งพัน ปีผ่านไป ตอนนี้เราเข้าใกล้ที่จะพบเมืองแอตแลนติสที่จมอยู่ใต้น้ำแล้ว ในปัจจุบันทุกคนต่างถูกดึงดูดไปยังเมืองลึกลับที่จมอยู่ใต้ทะเล และโดยเฉพาะเมืองต่างๆที่ไม่มีข้อมูลให้ค้นหา หากชื่อเมืองใดก็ตามที่ติดอันดับเมืองลึกลับเหล่านี้ ชื่อนั้นก็มักถูกมองว่าเป็นแอตแลนติสที่สาบสูญ ผู้เชี่ยวชาญได้พยายามค้นหาแอตแลนติสในทะเลมาหลายครั้ง และหนึ่งในความพยายามนี้เกิดขึ้นใกล้กับเกาะห่างไกลในประเทศญี่ปุ่น หมู่เกาะริวกิวของญี่ปุ่น เป็นที่ดึงดูดนักดำน้ำมายาวนาน ซึ่งมีชื่อว่าโยนากุนิ น้ำทะเลที่นี่ไม่เพียงแต่น่ากลัวเท่านั้น แต่ยังมีหลุมพายุขนาดใหญ่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีการพบเห็นฝูงฉลามจำนวนมาก การดำน้ำในส่วนนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด และถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับนักประดาน้ำใต้ท้องทะเลลึก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ถูกซ่อนจากสายตาของผู้เชี่ยวชาญมาเป็นเวลานาน แต่ก็มีนักประดาน้ำที่ไม่กลัวอันตรายเช่นกัน คิฮาชิโร่ อาราทาเกะ ได้ดำดิ่งลงสู่ใต้มหาสมุทรที่เต็มไปด้วยความลึกลับแห่งนี้ ซึ่งเขาเล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า หลังจากที่ลงไปใต้ทะเลแล้ว น้ำที่นี่ใสสะอาดอย่างมาก และมองเห็นพื้นด้านล่างได้อย่างชัดเจน ทันใดนั้นเขาก็เห็นโครงสร้างแปลกๆก่อตัวขึ้น ตอนแรกอาราทาเกะคิดว่าเป็นภูเขาหินธรรมดาเท่านั้น แต่ความสงสัยของเขาจึงสำรวจอย่างละเอียดยิ่งขึ้น ทันใดนั้นเขาเห็นโครงสร้างเหมือนขั้นบันไดที่สร้างขึ้นบนภูเขานี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างมาก เขาไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นภูเขาหินธรรมชาติแล้ว ทำไมถึงมีขั้นบันไดอยู่ในนั้น แต่เมื่ออาราธาเกะลงไปสำรวจโครงสร้างขนาดใหญ่นี้อีกครั้ง สิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะเชื่อ เพราะโครงสร้างทั้งหมดนี้ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลหกสนาม และสูงเท่ากับอาคารแปดชั้น โครงสร้างประหลาดนี้ถูกสร้างขึ้นจากล่างขึ้นบน และทุกด้านของโครงสร้างบันไดก็มีความสม่ำเสมออย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากเห็นทั้งหมดนี้แล้ว สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ โครงสร้างลึกลับที่สร้างขึ้นในทะเลลึกนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นตามธรรมชาติ แต่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ สถานที่นี้ยังอาจเป็นหลักฐานเชื่อมโยงกับตำนานของอารยธรรมญี่ปุ่นโบราณ ที่รู้จักกันในชื่อยามาไต เป็นประเทศมหาอำนาจขนาดใหญ่ที่ถูกกวาดล้างไปจากพื้นโลก เมื่อน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น เมืองต่างๆของพวกเขาจึงถูกฝังอยู่ใต้ทะเล กล่าวกันว่า ยามาไตถูกปกครองโดยแม่มดผู้ลึกลับชื่อฮิมิโกะ ตำแหน่งและสาเหตุของการหายตัวไปของสถานที่นั้น ก็ไม่เคยมีการระบุอย่างชัดเจน สิ่งที่แตกต่างจากแอตแลนติสตรงที่การดำรงอยู่ของยามาไตปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์ตั้งแต่ราวปีคริสตศักราช สามร้อย มีแม้แต่บันทึกของราชินีฮิมิโกะที่ส่งทูตไปยังจักรพรรดิจีนอีกด้วย ตามทฤษฎีก็คือว่า ยามาไตจมลงเนื่องจากแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัว แต่เรื่องจริงจะเป็นอย่างไร นักธรณีวิทยาบ๊อบแอนเดอร์สันกล่าวว่า ไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลที่จะคิดว่าสถานที่นี้เคยอยู่บนพื้นที่แห้งแล้ง หากคุณย้อนกลับไปเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน แนวชายฝั่งจะมีการเคลื่อนตัวไปยังสถานที่ต่างๆ ดังนั้น คุณจึงไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสถานที่ใดเคยเป็นพื้นดินบ้าง เมื่อผู้เชี่ยวชาญได้ทราบเกี่ยวกับโครงสร้างลึกลับนี้ พวกเขาเชื่อว่า เราไม่สามารถรับข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างนี้เพียงแค่การดำน้ำเท่านั้น และไม่สามารถได้รับข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด ดังนั้นจึงถึงเวลาใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยแล้ว ผู้เชี่ยวชาญจึงตัดสินใจว่า ทะเลรอบเกาะโยนากุนิจะต้องถูกสแกนโดยเทคโนโลยีโซน่าสมัยใหม่ ซึ่งโซน่าเป็นอุปกรณ์ที่เมื่อใส่ลงไปในน้ำจะปล่อยคลื่นเสียงพิเศษออกมา คลื่นเสียงเหล่านี้จะสะท้อนกลับเมื่อชนกับสิ่งต่างๆในทะเล จากนั้นเครื่องรับจะจับคลื่นเสียงที่สะท้อนกลับ และด้วยความช่วยเหลือของคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย แบบจำลองสามมิติของคลื่นเสียงจึงถูกสร้างขึ้น และในที่สุดทีมงานสำรวจก็ไปถึงเกาะโยนากุนี้ และทำการสแกนก้นทะเลที่นี่อย่างสมบูรณ์ หลังจากสแกนพื้นที่เสร็จสิ้น ทีมนักสำรวจก็ได้ทำการสร้างแบบจำลองสามมิติขึ้นมา ความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน หลังจากผ่านไปหลายพันปี เค้าโครงของโครงสร้างลึกลับนี้ก็ถูกพบเห็นเป็นครั้งแรก มันเป็นโครงสร้างคล้ายพระราชวังอันงดงาม เป็นโครงสร้างที่หรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นเรื่องยากมากที่จะเชื่อในสิ่งที่เห็น การค้นพบอันน่าอัศจรรย์นี้ สร้างความประหลาดใจให้กับนักโบราณคดี นักธรณีวิทยา และ